ในยุคที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากขนาดนี้เนี่ยนะครับ การศึกษาได้กลายมาเป็นเหมือนหัวใจสำคัญเลย ที่จะกำหนดว่าอนาคตของประเทศเราจะเป็นยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงพิมพ์เขียวนโยบายด้านการศึกษา ที่คนรุ่นใหม่อยากจะเห็นมาก ๆ ในการเลือกตั้งปี 2569 ว่าหน้าตามันเป็นยังไง แล้วมันจะเปลี่ยนประเทศไทยไปในทิศทางไหนได้บ้าง
เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามที่สำคัญที่สุดเลยดีกว่า ซึ่งเป็นแกนกลางของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลย ก็คือทำไมเรื่องการศึกษาถึงได้กลายมาเป็นประเด็นที่คนรุ่นใหม่ให้ความสนใจมากเป็นพิเศษ แล้วก็ถูกมองว่า นี่แหละคือตัวตัดสินอนาคตของชาติกันเลยทีเดียว
คือสำหรับคนรุ่นใหม่แล้วเนี่ย การศึกษามันไม่ใช่แค่เรื่องของการไปโรงเรียน ไปนั่งเรียนในห้องอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันคือโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของประเทศเลยก็ว่าได้ เป็นรากฐานที่จะนำไปสู่ความเท่าเทียมในสังคม แล้วก็เป็นประตูสู่โอกาสให้กับทุกคนในชาติอย่างแท้จริง
เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย เพื่อที่จะได้เข้าใจว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ คือประเด็นนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของนโยบายลอยๆ นะครับ แต่มันคือวิสัยทัศน์ของคนรุ่นใหม่ทั้งรุ่นเลย ที่มีต่อประเทศของพวกเขาเอง ทีนี้จุดที่น่าสนใจมากๆ เลยก็คือคำพูดนี้แหละครับ โอ้โห มันสรุปแก่นความคิดของคนรุ่นใหม่ได้แบบชัดเจนมากๆ เลย คือพวกเขามองเห็นความเชื่อมโยงแบบตรงไปตรงมาระหว่างระบบการศึกษาที่ดี ความยุติธรรมในสังคม แล้วก็การมีอาชีพการงานที่มั่นคง เพราะฉะนั้นการปฏิรูปการศึกษาจึงไม่ใช่แค่ทางเลือกอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนที่สุด
และนี่แหละครับ คือหัวใจของการเปลี่ยนแปลงเลย มาดูกันที่เสาหลักต้นที่ 2 ของพิมพ์เขียวฉบับนี้กัน นั่นก็คือการยกเครื่องหลักสูตรและวิธีการเรียนรู้ใหม่ทั้งหมด เพื่อให้ตอบโจทย์โลกยุคใหม่จริง ๆ ภาพนี้มันสรุปหัวใจของการเปลี่ยนแปลงได้ดีที่สุดเลยครับ จากเดิมที่เน้นแต่ท่อง ท่อง ท่อง เพื่อไปสอบอย่างเดียว มาเป็นการสร้างนักคิดที่สามารถวิเคราะห์ปัญหา แก้ปัญหาได้จริง แล้วก็สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ จากความรู้ที่มีได้ นี่คือการเปลี่ยนจากแค่ท่องจำให้เป็นทำเป็นจริง ๆ ครับ
นี่คือลิสต์ทักษะที่เป็นรูปธรรม ที่คนรุ่นใหม่เขามองว่า เฮ้ย มันต้องมีแล้วในยุคนี้ ตั้งแต่ความรู้เรื่องการเงิน การวิเคราะห์ข้อมูล ไปจนถึงทักษะแห่งอนาคตอย่างเรื่อง AI แล้วก็ Coding ซึ่งทั้งหมดนี้ควรจะเป็นทักษะพื้นฐานสำหรับทุกคนเลย ตั้งแต่ระดับประถม และที่สำคัญมากๆ เลยก็คือการเปิดพื้นที่ให้โรงเรียนสามารถออกแบบหลักสูตรที่มันสอดคล้องกับท้องถิ่นของตัวเองได้ด้วย
ดังนั้นแนวคิดสำคัญที่เป็นรากฐานของการปฏิรูปทั้งหมด ก็คือคำนี้ครับ การศึกษาฐานสมรรถนะ ฟังดูอาจจะยากนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันง่ายมากเลย พูดง่ายๆก็คือ เปลี่ยนจากการวัดผลว่าจำอะไรได้บ้าง ไปเป็นการวัดผลว่านำความรู้ไปทำอะไรได้บ้าง ซึ่งเป็นการเน้นทักษะที่จับต้องได้จริง ๆ แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานด้วย
และผลลัพธ์ที่อยากเห็นมันคืออะไรล่ะ ก็คือทักษะพวกนี้ล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน การสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจ หรือแม้แต่การทำงานร่วมกับ AI ทักษะเหล่านี้ไม่ใช่แค่มีก็ดีนะครับ แต่มันเป็นสิ่งจำเป็นเลย เพื่อเตรียมคนรุ่นใหม่ให้พร้อมสำหรับโลกการทำงานที่เปลี่ยนแปลงไปเร็วมากๆครับ แน่นอนครับ ว่าการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่พูดมาจะเกิดขึ้นได้เลยถ้าไม่มีผู้ขับเคลื่อน เราจะมาดูกันต่อว่าพิมพ์เขียวนี้ต้องการจะเปลี่ยนบทบาทของคุณครูและโรงเรียนไปอย่างไรบ้าง นี่คือแผนปฏิบัติการที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับ เพื่อเปลี่ยนบทบาทของคุณครู จากที่ต้องจมอยู่กับกองเอกสาร ให้กลายมาเป็นนักการศึกษา เป็นโค้ชเป็นผู้ให้คำปรึกษาอย่างแท้จริง ทั้งการพัฒนาทักษะใหม่ๆ ลดภาระงานเอกสารลง แล้วก็ที่สำคัญที่สุด คือการกระจายอำนาจให้โรงเรียนตัดสินใจได้เอง มาถึงอีกหนึ่งประเด็นที่ผมว่าสำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งเลย นั่นก็คือเรื่องความเท่าเทียมครับ เราจะมาดูกันว่าพิมพ์เขียวนี้จะจัดการกับปัญหาความเหลื่อมล้ำเชิงโครงสร้างในระบบการศึกษาของเราได้อย่างไร ภาพนี้มันฟ้องทุกอย่างเลยครับ นั่นก็คือความเหลื่อมล้ำด้านทรัพยากรที่มันต่างกันมากๆ ระหว่างโรงเรียนในเมืองกับโรงเรียนในชนบท ดังนั้นข้อเสนอหลักเลยก็คือการเปลี่ยนไปใช้ระบบจัดสรรงบประมาณตามความต้องการที่แท้จริงของแต่ละโรงเรียน เพื่อที่จะปิดช่องว่างตรงนี้ให้ได้ และนี่คือนโยบายที่เรียกเสียงฮือฮาได้มากที่สุดเลยครับ คือการทำให้เงินกู้กยศทั้งหมดปลอดดอกเบี้ยไปเลย ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญมากๆ ในการทลายกำแพงทางการเงิน ที่ขวางกั้นโอกาสทางการศึกษาของใครหลาย ๆ คน
ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ยังมีนโยบายอื่น ๆ อีก ที่มุ่งเป้าไปที่การทำให้การศึกษาเป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าถึงได้จริง ๆ ไม่ว่าครอบครัวจะมีฐานะแบบไหนก็ตาม ตั้งแต่การเรียนฟรีที่มันฟรีจริง ๆ ครอบคลุมค่าใช้จ่ายแฝง ไปจนถึงการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เข้ามาช่วยลดต้นทุน แล้วก็เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงความรู้
เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาสรุปรวบยอดทั้งหมดเข้าด้วยกัน เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ เลยว่านโยบายย่อยๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันประกอบกันขึ้นเป็นวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ ในการเปลี่ยนแปลงประเทศได้อย่างไร
ทั้งหมดที่คุยกันมา สรุปได้ในตารางนี้เลยครับ จะเห็นเลยว่าทุกปัญหาใหญ่ของระบบการศึกษาปัจจุบัน ตั้งแต่เรื่องการท่องจำ ครูภาระหนัก ไปจนถึงความเหลื่อมล้ำและหนี้สิน พิมพ์เขียวฉบับนี้ได้เสนอทางออกที่มันเชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบ เพื่อแก้ปัญหาที่รากฐานอย่างแท้จริง
ดังนั้นทั้งหมดนี้จึงไม่ใช่แค่นโยบายการศึกษาธรรมดาธรรมดาครับ แต่มันคือพิมพ์เขียวแห่งความหวังของคนรุ่นใหม่ และอาจจะเป็นบททดสอบที่สำคัญที่สุดของพรรคการเมืองในการสร้างอนาคตของชาติเลยก็ได้ เพราะท้ายที่สุดแล้วคำพูดที่ว่า ถ้าการศึกษาเปลี่ยน ประเทศก็เปลี่ยน มันอาจจะเป็นเรื่องจริงที่สุดก็ได้ครับ